ทัช ณ ตะกั่วทุ่ง รุดบริจาคโลหิตให้คุณนิ้ง กุลสตรี จากกรณีที่นิ้ง กุลสตรีป่วยจากอาการไขกระดูกบกพร่องและต้องการให้การรักษาโดยการคีโมบำบัดมาตลอด ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ว่าฉลองครบรอบหนึ่ง หนึ่งปี วันวงเล็บวันที่ สิบเอ็ด เดือนเจ็ด ปี หกสาม นิ้งถ่ายเป็นเลือดอีกแล้ว ตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืน ค่าเลือดตกเร็วมาก หลังจากเช็คค่าความเข้มข้นของเลือด วันนี้นิ้งจะได้รับเลือดแดงสองถุง และพลาสมาสองถุงค่ะ เริ่มจะเบื่อ เริ่มจะท้อ เริ่มจะไม่ไหวแล้วค่ะ เมื่อวานนิ้งก็ดมยาสลบเพื่อขยายทางเดินอาหาร รู้สึกดีมากที่ทานอาหารได้สบายขึ้น แต่ตอนนี้ยังต้องทานเป็นอาหารอ่อนก่อนค่ะ ส่วนมากเป็นแค่โรคแทรกซ้อน ส่วนโรคไขกระดูกบกพร่อง ไม่สร้างเกล็ดเลือด การรักษาเรียบร้อยดี และคุมอยู่ค่ะ โดยการทานยาคีโม วงเล็บเคมีบำบัด วันละสองเม็ดทุกวันค่ะ และสุดท้ายนี้นิ้งต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หมอทุกท่าน นี่คือข้อความของคุณนิ้งที่โพสต์ลงใน ไอ จี คุณทัชก็ได้โพสต์ลงไปใน ไอ จี เช่นกันค่ะ ได้มีข้อความว่า นิ้งเราได้ติดตามข่าว นิ้งไม่สบายมาตลอด เรารู้สึกไม่สบายใจเลย เข้มแข็งและอดทนไว้ ขอให้นิ้งหายป่วยเร็วๆนะ เพื่อนคนนี้ขอเป็นกำลังใจให้นิ้ง และครอบครัวของนิ้งด้วยครับ นี่เป็นข้อความจากคุณทัช ล่าสุดคุณทัช ณ ตะกั่วทุ่ง เผยแก่ทีมข่าวว่าได้ทราบข่าวของคุณนิ้ง กุลสตรี ผมก็ได้แต่ให้กำลังใจเขาในฐานะที่เคยร่วมงานกันมาก่อน ผมตั้งใจว่าวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ ผมจะเดินทางไปบริจาคเลือดให้กับนิ้ง กุลสตรีที่โรงพยาบาลศิริราช สำหรับตอนนี้ทุกคนก็เป็นห่วงแล้วก็ทราบข่าวจากที่เขาโพสต์เท่านั้น ผมก็ทำได้ดีที่สุดคือไปบริจาคเลือดให้กับเขา ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเท่าไรก็ตาม มิตรภาพของคุณทัชและคุณนิ้ง กุลสตรีนั้น ก็ยังคงเป็นมิตรภาพที่ดีสำหรับซึ่งกันและกันอยู่เสมอ และก็เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับกันและกัน และนี่คือภาพของคุณทัชและคุณนิ้ง กุลสตรีสมัยเมื่อก่อน ทั้งสวยและก็หล่อกันทั้งคู่ เป็นภาพที่ทั้งคู่นั้นได้เคยร่วมงานกัน สุดท้ายนี้ แอดมินและชาวเน็ตทุกๆท่าน เป็นกำลังใจและเอาใจช่วย ขอให้คุณนิ้ง กุลสตรีหายป่วยไวๆนะคะ